มื้อนี้นุ๊กเกอร์สิเฮ็ดคลิปตำบักพริกครับ พริกแห้ง ตำบักพริกแห้งโชว์ อื้อหือจาม มันบ่ค่อยเห็นเนาะ คือมืด อ๋อพริก เอาแม่นบ่ล่ะ ใส่เลยบ่ อ๋อจัดไป
ลีลาจัง บ่แม่นคนปรุงบ่แซ่บเนาะพอสิปรุงก่อนยังชิม
เดี๋ยว
นี่ใส่โลดแล้วไปปรุงก่อนชิมมัน เสียรสชาติ เกลืออยู่เนาะ
มันสิเค็มเด้นะ ใส่ข้าวคั่วนำ นี่ไงหอมเปรย์ตัวมักใส่นั่น แล้วนกในถุง
มันคือส้มจั่งซี้วะ มันส้มบ่แซ่บตัวนี้
ส้มไงส้มบ่แซ่บ
ส้มแบบนี้แหล้วส้มบ่แซ่บ
ส้มแบบบ่เปรี้ยวบ่
มีบักนาวบ่แม่
มีอยู่
อยู่ไส
อยู่ใต้บ่รถ
นี่เด้บักเขือเทศน่ะในกระตะกร้า
ใส่ให้หมดเลยครับ มึงเฮ็ดคลิปแบบเร่งรีบครับผม หิว โอ้พริกสดก็มีเลยนี่ มาแดกขัวแดกตับแดกกวาดแดกไก่แดกใส่แดกกุ้ง
ใส่บักกอกก็บ่บักกอกก็มีนั่น
บัว
โอ้ใส่บักกอกจั่งแซ่บใส่ตำกุ้งใส่บักกอกแซ่บเดะ
ตัวยากว่ะ
แม่น ใส่บักกอกนำนก
ซื้อเนื้อมาต้ม อามเต็มหม้อนะ
จักบาทอ้าย
200
ใส่บักกอกนำอยู่บ่
เดี๋ยวใส่
คาดว่าน่าจะกินจัก3 มื้อมันหลายแรง
โหพู้นแหล้ว ได้การ เป็นกุ้งเรา นี่นกหอมเปรย์ หาใส่
เนี่ยตัวสิตำสูตรใดตำบักหุ่งธรรมดาหรือตำบักหุ่งแบบใด
เอ้าตำกุ้งสดโตใส่หอมเปรย์แม่นบ่
กุ้งโหยกุ้งโหย มันสิเพี้ยนบัดนี้สูตรเรา
จง ใส่เบิดอยู่บ่วะไว้เราเฮ็ดเมนูตำกุ้ง
ใส่พริกแห้งครับผมพริกสดก็มีอยู่เมื่อกี้นี่
น่าคือน่ากินแท้วะ
นี่
มันน่าเข้ากันอยู่
สวัสดีครับผมวันว่างๆครับผม
ยามาให้มึงกินมึงเช้ากินบ่ยายน่ะส่งมาให้
โอเคครับ
กลับไปกินอีกรอบเลยเด้อ
โอเค บาทเนี่ย อันคลิปนี้ก็กินอย่างเดียวครับมีหลายเมนูอยู่ครับผมต้ม ก้อยกุ้งห้วย
บ่เป็น
ปลากุ้งยังไตอยู่ครับ
รู้ว่าเนื้อมันเปื่อยบ่
เป็นไง
บ่ทันเปื่อย
บ่เปื่อยแล้วแขกเจ้าของบ่ดี กินข้าวครับมื้อนี้
สองรอบต่อกันมื้อคืนเนี่ย ลูกค้าเขาหลายมาก เต็มเบิดเลย
โคตรดีใจเนาะ
แล้วมีเปื่อย
ลูกค้าหลายๆ
ก็
แฮ่งมาเรียงคิวกันแฮ่งมักครับผม
บ่แม่น คือปัญหาคือมันมาแบบ
ผมนี่สิเมี้ยนห้องไว้ดีๆเลยแบบออกไปเมี้ยนปุ๊บเลยครับผม
ผมเรียนผมหรอกครับ
ฮะผมเมี้ยนให้เอง กุ้งมีตัวไตอยู่ตัวนี้ โอ้บ่แม่น อันนี้อ้อมกบบ่
เมื่อคืนเนี่ยผมนอนประมาณ 5 ทุ่ม
ปนปน
5 ทุ่มเที่ยงคืน
บ่เชื่อ
เขาเจ้ามาเริ่มจากตีสองตีสองมีคนมาเข้า บัดนี้ประมาณอีก30 นาทีตีสามมาอีก ตีสองครึ่ง ไล่ๆจั่งซี้จนฮอด6 โมงเช้า
มันเป็นงานหมอลำวีระพงษ์ครับเมื่อวานนะ คนก็เลยเข้าหลาย
นุ๊กเกอร์คือบ่มาเข้า
เขายามใดไอ้ใหม่ก็บอกให้ยามนั้นแหล้ว
เข้าป่า
บ่เขามาเฝ้าคนเบิ่งช่วยกันจั่งซี้แหมคิดหยังเดี๋ยวนี้
ก็เลยขี่ผ่านรีสอร์ทไอ้ใหม่ปุ๊ดไปเลย
ต้มพอดีอยู่ดิ ชิมน้ำก่อน โอ้มันจืดบ่ปรุงอยู่
เยอะเลยครับ
มันขม
อ่ะอิ่มแฮง
เอาอยู่วัน
กินแล้วมั้งหั่น
แซ่บ
เกลือกับอามเกลือปีลุยเลย
คลิปนี้ก็บ่ได้ตั้งใจถ่ายปานใดครับแต่ว่าก็สิลงพยายามลงซุมื้อก็เลยต้องถ่ายจั่งซี้ครับผม แต่ว่าก็ตั้งใจให้มันดีที่สุดแล้วครับผม
น้ำ
เพราะว่ามื้อนี้ก็สิได้ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานครับ
ลูกก็ให้
อันนี้ผมมานั่งเป็นหมู่อามซื่อครับเพราะว่า
อืม
ผมกินอิ่มมาแล้ว เนี่ย
กินง่ายมากเลย
ไปกินอยู่นี่ ย่านอามกินบ่แซ่บครับผมก็เลยมานั่งปั้นเขาจั่งซี้กินเป็นหมู่
อืมต้มแซ่บ
ยามมื้อแลงสิเปื่อย
นั่น อืม กินเนี้ยต่ำกุ้งเลย ตำกลาง
วีรพงษ์ม่วนบ่ไอ้ไหม
ฮะ
ไปเที่ยวงานวีรพงษ์ม่วนบ่
ผมเบิ่งอยู่ในเฟซ
ม่วนบ่
หืม
ของแท้ม่วนกว่า
โอ้ย
มีแต่หมอลำแหม
ของแท้
บ่ไปแล้วคืออีตนลูกกับเมียคันว่าพื้นคันบ่อีตนเนาะ
บ่เพื่อนกับใจอยากไปอยู่ครับไอ้ใหม่ นั่งเบิ่งไลฟ์สดเขาความเขากับมีแต่กล้องในตัวหม้องเดียวเว้ย
อาการบ่ดีซื่อๆเมื่อคืนบ่ได้ไป
อาการบ่ดีคือกันครับแต่ว่า อยากไปเบิ่งครับโดนๆเที่ย ไปกับเยาะเย้ยไอ้ใหม่จักหน่อยครับผมไอ้ใหม่ออกไปไสบ่ได้ ถ่ายรูปลงหลายๆเด้อผู้ใดไปวีรพงษ์ว่าจั่งซี้ เขาก็ถ่ายลงไป
มันจะบ่เค็มบ่
แม่นให้
ใส่ข้าวนัวสองก้อน
มันเฮ็ดให้กินแซ่บแต่ซุมื้อนี้ บ่คือแต่เก่าเด้อ
แม่นบ่
แต่เก่าหมาบ่แดกซุมื้อนี้โอ้เฮ็ดแนวกินโคตรแซ่บครับ
คนแดกกันเนาะ อื้อหือ
โอ้ย เรียบร้อย นอนสบายครับ
ต้มฮอดค่ำพอดีแซ่บเนาะ เอาครับคลิปนี้ก็ ขอปิดไว้ส่ำนี้ก็แล้วกันครับผม เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปใหม่ที่ดีกว่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ